พา อะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว คุณอย่าไปยึดติดกับมันเลยนะ ตอนนี้ เรามาทำดีกันเถอะ ก็ปล่อยวางกันไป เลิกแล้วต่อกัน
กูไม่เลิก
คนเจ็บ
กูเป็นคนจำ กูจำได้ว่ากูเจ็บ กูจำได้กูจำได้กูไม่เลิก
นภา
กูไม่เลิกกูไม่เลิก
นภาฟังนะ ฟังหมอนะ สิ่งที่นภาเป็น มันรักษาให้หายได้ นภาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครก็ได้ หรือ มีความสุขกับตัวเองก็ยังได้ เชื่อหมอสิ ขอเข็มให้หมอนะ ก็ ทิ้งมันไป มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยทำอย่างนี้เลยนะ
ไม่ กูไม่ได้อยากมีความสุข กูอยากให้ทุกคนเป็นทุกข์เหมือนกู
วันวันวัน วัน วัน
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยม